ข้างในตัวมีเขาเลย เฮ้ยพี่น้อง ลอง อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องมองปลายสู้ขู่สุขคนครับผมเมื่อนี้มาพ่อก็ว่าแม็กพากินพี่น้อง เมื่อนี้บ่าวแม็กได้ไก่ตุ๋นโสมมาฝากมาต้อนพี่น้องครับผมโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเด้อครับผมเป็นอาหารประเทศเกาหลีครับผม ไก่ตุ๋นโสมได้มาแบบสามตัวเน้นๆเลยพี่น้อง เบิ่งทีหลังว่าแม็กเสียให้เบิ่งโอ้ยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ปักยางเปื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยคักๆเลยพี่น้อง เป็นอาหารสุดยอดเลยพี่น้องเพิ่นเอาไปตุ๋นเนาะบ่าวแม็กซื้อเพิ่นมาครับผมพุ่นน่ะ มีเข่าพร้อมเด้ในนี่เพิ่นใส่เข่าลงไปอันนี้บ่าวแม็กใส่ขมิ้นเด้อพี่น้องเพิ่มขมิ้นลงไปมันสีเหลืองจักหน่อยครับผม เอ่ออันเก่าเพิ่นสีสีออกขาวๆเด้อพี่น้อง โอ้ อืมได้เรื่องครับผม มามามาพี่น้อง พุ่นน่ะ ข้างในตัวมีเข่าเลย เฮ้ยพี่น้อง ลอง อืม ส้ม อืม นี่เป็นพุทราจีนพี่น้อง อืม อืมออกขมๆ โอ้แซ่บพี่น้อง อืม เนื้อบักย่างเปื่อยเลย โอ้ กระดูกก็เปื่อย อืม เพิ่นยัดเข่าใส่ท้องไก่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ได้การครับ อันนี้ชื่อภาษาเกาหลีมันเอิ้นว่า ซัมเกทัง อืม แซ่บพี่น้อง เบิ่งนะใส่กับโหระพา อืม หอมครับ แม็กเสียเบิ่งครับ โอ้ย อืมแซ่บครับ เข้าในห้องนี่ นัวขนาดพี่น้องเพราะว่าเป็นน้ำไก่เนาะ อืม โสมครับ อืม กินคล้ายๆยาฮากไม้ อืม เมื่อกินฮากไม้นี่เป็นยังไงเป็นจั่งซั้นแหละพี่น้อง กินด้วยกันเลยสม แต่ก็สิมีความหอมเฉพาะตัวเนาะ อืม คล้ายๆเป็นข้าวต้ม สวยเลย อืม อืม มันไม่อย่างพี่น้อง
แห้ว คิดว่าแห้ว
เป็นแห้วพี่น้องว่าท่าน
อืม
หรือว่าเกาลัด
น่าจะเกาลัด <laughs>
เกาลัด น่าจะเกาลัดพี่น้อง อืม คิดว่าเกาลัด มีในห้องนะ เพิ่นยัดสมุนไพรใส่เด้อพี่น้องเด้อ ตุนสมุนไพรตุนสมุนไพร อืม แซ่บครับ อืม เรื่อง อืม ขอรับแท้ ไก่น้อยพี่น้อง เพิ่นเอามาตุน บ่แห้งกินก็เลยซื้อมากิน ลองมันกันนะสนุก อืม ได้เรื่องครับ อืม ครับ ครับผม สุดยอดเลยครับ โอ้ อืม ชม ซิมบ่สอม สอมซิมเมืองน้ำพี่น้อง อืม เป็นไง
ไม่อร่อย
มักไผ่มักมันพี่น้อง
กินรากไม้
แซ่บ อืม เนื้อเพิ่น เป็นเข่าครับพี่น้อง อืม ข้าวต้ม ได้การเลย อืม แซ่บ เปื่อยคักเปื่อยแน่